ครับสวัสดีครับกับสวัสดีครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านนะครับ กับสวัสดีขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วง ปีใหม่ไทยนะครับก็คือ วันหาสงกรานต์นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกกันนะครับ13 เมษายนครับ2567นะครับ ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณนะครับ15 นาฬิกาก็คือ3โมงแลงนะครับทางแอดวิไลครับเดินทาง กลับมาจากไปเตรียมงานครับก็คือไปจัดประดับประดาเวที ลำวงย้อนยุคนะครับที่จะจัดขึ้น ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ทางแอดวิไลเคยบอก FC แล้วนะครับว่าวันที่14นะครับทางแอดวิไล นะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับจะจัดงาน นะครับ ลำวงการกุศลย้อนยุคนะครับลำวงย้อนยุคการกุศล เพื่อหารายได้นะครับ ซื้อเครื่องครัวนะครับบริจาคให้ทางวัดนะครับ FC นะครับกลับมาจากประดับประดาเวทีนะครับกับ ได้ตัวเลขแนวทางนะครับมาแบบด่วนๆนะครับปล่อยกันแบบด่วนๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็ เสร็จสิ้นผ่านไปนะครับงาน บุญพเวท สันดอนนะครับเมื่อวานนี้ก็ม่วนคึกคักกัน แห่พเวทเข้าเมืองนะครับทางแอดวิไลก็ไปรวมขบวนนำกัน โอ้จนค่ำเลยนะครับเมื่อวานนี้ขบวนแห่ม่วนซื่นกันพอสมควรนะครับ บ่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อลุงแม่ป้าอาอาลูกๆหลานๆที่กลับมา จากทำงานต่างจังหวัดนะครับโอ้คือคักหลายครับขบวนยาวเหยียดนะครับ รวมแห่พระเวสสันดรเมื่อวานนี้ก็เสร็จสิ้นไป ครับมื้อนี้ก็ทางแอดวิไลก็ไปเตรียมงานที่จะจัด ลำวงการกุศลขึ้นก็คือมื้ออื่นครับ14 เมษายนนะครับ RFC ที่อยู่ละแวกใกล้ๆนะครับ พิกัดก็คือ ศรีสุขห้วยโมงทุ่งสวรรค์ครับตำบลท่าศิลาอำเภอซองดาวจังหวัดสกลนครนะครับผู้ใด FC ที่อยู่ใกล้นะครับอยากมาร่วมสนุกสนาน แล้วก็ได้บุญได้กุศลนำกันนะครับก็มาได้นะครับ14 เมษายน นะครับงานเริ่ม เปิดฟอนะครับ ก็เริ่มจาก3 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ถึง4 โมงแลงนะครับมาม่วนซื่นนำกัน ม่วนพร้อมได้บุญพร้อมนะครับมื้ออื่น ครับ ได้ตัวเลขหน้าทางมานะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ เป็นแนวทางนะครับ TFC ลอค่อยอีกสำนักหนึ่ง นะครับมากันแบบด่วนๆได้ปุ๊บปล่อยปั๊บครับนั่นก็คือแนวทางครับหวยคนธรรมดา นะครับ หวยคนธรรมดานะครับ งวดนี้นะครับ 2 งวด 3 งวดมาแล้วนะครับทางหวยคนธรรมดาเพิ่นยืนหลัก10หลักหน่วยมาให้ตามปกติสิมีตั้งแต่หลัก10นะครับ 2-3 งวดมานี่นะครับหวยคนธรรมดา จับหลักหน่วยมาให้ด้วยนะครับเอาก็มาติดตามกัน ครับคุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยก็ให้ FC คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวนะครับ สนุกสนานกันแบบเต็มที่ ให้สนุกสนานแบบมีความสุขนะครับ ใส่รถไถล่าใส่ถนนนะครับก็บอกลูกบอกหลานผู้ที่เป็นโซเฟอร์นะครับเดินทางไปเยี่ยมญาติต่างหมู่บ้าน ครับต่างจังหวัดกะ สำหรับโซเฟอร์ก็บ่อยากให้ดื่มนะครับ เอาความปลอดภัยของพี่ของน้อง ของพ่อของแม่ของลูกของหลานเฮาที่ร่วมขบวนไปนำ เป็นหลักสกอนนะครับสำหรับโซเฟอร์ กับบ่สมควรกินนะครับอันนี้เป็นห่วงกันจากทางแอดวิไลนะครับ มันจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจเคยเห็นมาแล้วนะครับ สำหรับผู้เป็นโซเฟอร์ต้องรับผิดชอบนะครับ ผู้ที่โดยสารไปด้วยนะครับบ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเฮา ต้องมีจรรยาบรรณนะครับในการขับรถผู้ขับอย่าไปดื่มนะครับ เสร็จสิ้นธุระกลับถึงบ้านเฮาค่อยดื่มนะครับเวลาดื่มเยอะแยะนะครับ แล้วก็อุทาหรณ์สอนใจอีกเรื่องนึง นะครับอันนี้พลาดบ่ได้ เพราะว่านาเล่นน้ำกันFC บางท่านก็สิเห็นข่าวไปแล้วทั้งโซเชียลนะครับก็คืออยู่จังหวัดอุดรนะครับอำเภอเมือง คุณแม่พาลูกชายนะครับมา จะมาผูกแขนมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ก็ว่าได้นะครับ กลับมาจากหนองคายว่าได้ยินว่าบ้านเพิ่นอยู่หนองคาย ไปได้แฟนทางหนองคายแล้วสิพาลูกมาเยี่ยม พ่อเยี่ยมแม่นะครับ2 วันที่แล้วนะครับกลับมา จะมาผูกแขนให้ยายเฒ่านะครับกะ หลานหน่อยเห็นหมู่เล่นน้ำก็ไปเล่นน้ำนะครับยังบ่ถึง10 นาทีนะครับ กะเสียชีวิตจมน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจอีก เฮาให้ลูกให้หลานเล่นน้ำอย่าให้ขาดสายตาเป็นเด็ดขาดแอดวิไลเคยเว้าอยู่ตลอดนะครับ ความสูญเสียถือภัยกับบ่ดีนะครับแล้วก็ ทางแอดวิไลขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ ได้รับความสูญเสียในคราวครั้งนี้ครับ คนโตครับ อายุ12 ปีนะครับกำลังเป็นตาหักตาแพงเลยนะครับ FC 12 ปีนี่ แล้วก็คนน้องได้ยินว่าประมาณอยู่4 ปีหรือ5 ปีประมาณนี้นะครับ เอามาเตือนกันครับ FC เอามาเตือนกัน บ่แม่นว่าทางแอดวิไลออกนอกเรื่องนะครับบางท่านก็ว่า ทางแอดวิไลออกนอกเรื่อง มันเป็นข่าวเป็นข่าวครับเราต้องเว้าให้กันฟังนะครับ เพื่อสิได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ เอาครับมาเบิ่งติดตามตัวเลขแนวทางกับของหวยคนธรรมดา ใส่เวลาบ่โดนนะครับเพราะว่า หวยคนธรรมดามีแค่หลักสิบกับหลักหน่วยแค่นั้นนะครับนะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ช่วงแอดวิไลเขียนตัวเลขแนวทางก็เขียนไปตามเลยนะครับ หวยคนธรรมดา เขียนแป๊บเดียวนะครับ16 เมษายน เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ2567นะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีเดี๋ยวขยาย ให้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ ครับมาเบิ่งครับ ครับเบิ่งหลัก10บนก่อนนะครับ10บน10บนงวดนี้ หวยคนธรรมดา จับใส่กันเลยเด้อครับ FC 10บนมี3มี5มี8นี่คือหลัก10บนของหวยคนธรรมดานะครับ ต่อไปนะครับ หน่วยบน เอาครับสำหรับชุดสรุปเลขวิ่งนะครับFC ที่อยากให้แอดวิไลสรุปแอดวิไลสรุปแล้วก็ปล่อยไปแล้วเด้อครับชุดสรุปเลขวิ่งนะครับ มื้อเช้านี้แล้วก็ปล่อยคลิปไปแล้ว นะครับเบิ่งคลิปได้นะครับ ว่า แนวทางตัวใดมาแห้งนะครับ สรุปให้ FC ได้เบิ่งไปแล้วนะครับ หน่วยบนนะครับงวดนี้ครับมี6มี0มี9นะครับมี6มี0มี9เอา FC คุณพ่อคุณแม่จับใส่กันเลยนะครับ เพิ่นยืนหลักมาให้แล้วครับหลัก10ก็คือ10บนนะครับทวนตัวเลข10บนก็คือ358ครับนั่นคือเป็นหลัก10 358หลักหน่วยครับก็คือ609 609นะครับ เอา มาแล้วนะครับเพิ่นบอกว่า มาชัวร์ 100% นะครับ FC มั่นใจคักเลยนะครับ รอบนี้มาให้เห็นแน่นอนนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับ ฝากต้อนกันครับ บ่มักปล่อยผ่านนะครับ ทางแอดวิไลก็หามาฝากมาต้อน แต่ว่า FC รอคอยกันหลาย แม่นหวยคนธรรมดานะครับ ได้มาปล่อยทันที เอาให้ FC อยู่ดีมีแฮงครับ เล่นน้ำสงกรานต์ด้วยความสนุกสนาน และก็ตลอดปลอดภัย สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนเดินทาง ให้ตลอดปลอดภัยถึงที่หมายแบบสวัสดิภาพ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ